อยู่กับผมโอทีนะครับ อยู่กับช่องลันตายาวีพาเพลิน วันนี้จะมาพาทัวร์แปลงผัก
พืชผักสวนครัวของไผ ของไผ ของไผ ของแม่
แม่ปลูกเอง แม่ น้าผมเป็นคนถ่ายนะครับ แม่ผมอยู่บ้าน
ยังเอาปลูกหยังเนี่ย บอกท่านผู้ชมดู
นี่ผักอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อันนั้นเขาเรียกผักสลัดครับ
ผักสลัด อันนี้คือผัก มีผักเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ
ผักอีตู่
อันนี้ก็เป็นผักอีตู่เหมือนกันไหม
บ่แม่น อันนี้ผักหอมป้อม
ไม่ได้รู้นะครับ
ผักชี
มะเขือเทศไม่ได้ปลูกเลยนะ
มะเขือเทศอยู่ทางหลัง
เดี๋ยวจะไปดูมะเขือเทศ
โอ้ มาเบิ่งต้นหอมเฮาพี่น้อง ป๊าด
เดี๋ยวผม
เอื้อยลาวปลูกไว้เบิ่งเนี่ย
จะปลูก
เป็นพืชผักสวนครัว เอ้า คือบ่รดน้ำเลยบ่ ยังบ่ได้รดน้ำผักบ่ ไปเปิดน้ำมารดน้ำผักไป
สมาชิก เป็นสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมประชุมทางคณะกรรมการ
รดเบาๆ ลากมา เดี๋ยวๆ น่ะ ซอย เออ พี่น้องเอ้ย คนน้อยสิหดผัก สิตายคือสิยังเนาะ นี่เด้ ต้นมะเขือเทศเฮาก็ได้ โอ้ นั่นมันเป็นหน่วยแล้ว ป๊าด
ง่ายๆ เลย
เท่านั้นมันก็กินได้ตัวนี้
ถือกล้อง
นี่ นี่แม่ นี่แม่ บ้าด หน่วยเริ่มใหญ่แล้ว
หลายเลย
เอ้า มีตัวแสดงอีกแมว
แมว แมวน้อย แมวน้อย
ผักสลัดกำลังงาม มื้อใดว่างๆ โอ้ย มานั่งกินตำบักหุ่งโซ้ยอยู่ในสวนเฮานี่นะ ที่เบิ่งคะน้าเฮากำลังงามพุ้นล่ะ เออ พี่น้อง ปลูกผักกินเองค่ะ ปลอดสารพิษเนาะ
ขายแล้ว
เหลือกินก็ขายเท่านั้นตั๊ว ร้านค้าเฮาก็มีเนาะ
โอ้ ทุนหน่อยเลยเนาะ ทุนมื้อละ 100 พยาบาลคือให้ทุนหน่อยเลยครับ
พยาบาลบ่
ครับ ให้ทุนละ 100 หนึ่งครับ
อ้าว ก็ดีแล้วตั๊ว พยาบาลยังให้ มีเสียงซาวด์แทร็กอีกแล้วมื้อนี้ พยาบาลประกาศ
หน้าดำเต็มเลย
เหรอ พุ้นละตั้ง 50 บาท พู้นย่างไปหดอันต้นผักบัวแหม
เคี่ยวจะสูไหนนะเคี่ยวไม่มีหนังเปิดส้มนะ
ไปพู้นรดต้นหอมพู้น เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ น่ะ อันเบิ่งอันนี้ก่อน
ดูนะ ด้วย
กดติดตามให้ทีเล็กแหน่เด้อครับ ก็ว่าแต่
กดไม่ได้นะค คุณต้องมันจะมีรูปกระดิ่งแล้วจะมีคำว่าติดตาม คุณกดเข้าไปมันก็จะบอกติดตามแล้ว
จะได้แก้ให้พี่น้องได้ทราบ
คุณ ก็ต้องรอคลิปเราลง
การหนึ่งก็คือ
มันจะมีคลิปบันไดเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่นครพนมคอยดูนะครับ
เฮาจะได้มีการ
คลิปหยังก่อคลิปไปนครพนมวันที่เท่าใดก่อสิ้นเดือน
วันที่ 28 เดือนนี้แหละครับนะผมไม่ทำตามสัญญาเลยนะครับ
เพราะว่า
เขาบอกเขาจะนับเงิน
เขียนไว้ว่า สิอยู่ได้
เงินเนี่ยเก็บได้จักบาทกับบ่ฮู้เด้
หมุนเวียนกัน
เออเดี๋ยวสิพาอันพี่น้องเพิ่นไปขุดอีกระปูหน้านครพนมเนาะที่เนาะ
โอเคครับจะพาไป
พี่น้องถ้าติดตามเดี๋ยวสิพาไปขุดอีปูนาอยู่นครพนม
และจะพาไปจับปลา
อีปูนานครพนมตัวใหญ่เด้ที่
พวกเราจะพาไปจับปลาด้วยนะครับปลาอยู่สระนะครับ
มันมีอยู่บ่ล่ะบ่แม่นมันขอนเบิดล่ะบ่
สระที่เราเลี้ยงไว้นะครับมีกุ้งด้วยนะครับ
บ่แม่นพ่อตู้แอ่งเลาป่าสาล่ะบ่
ยังไอ้น้ำยังโดดไปเล่นอยู่
<laughs> บ่
เมื่อนั้นผมไปเล่นก็ไปน้ำปีก้อน
โอ้ยแม่นแล้วมัน3 เดือนละแหม
นี่เห็นไหม
มันยังบ่เปียกเลยน่ะ
อันนั้นบ่
เออ
พยาบาล ประกาศคำว่า พี่น้อง
โอ้ยเฮาก็ เอาตำบักหุ่ง มานั่งกินอยู่ในสวนนะที่เฮา
ค่ะ ถ้าไปเบิ่งครับมันสิโดดน้ำให้เบิ่งเลยครับฮอดน่ะสิโดดน้ำให้เบิ่งเลย
มันสิมีน้ำบ่น้อนครพนมคือแล้งแท้
ว่าแม่นครับสระพ่อตุแอง
มาเบิ่งสิอันหดให้ตัวนี้
สระพ่อตุแองครับ
ทางเนี้ย
ครับ
ผู้หดน้ำเพิ่นก็หดบ่ถึง
ผมจะเอาอะไรให้ดูนะผมมีถุงมือนะ
ดอกหอม มาตัดไปผัดนะที่ ดอกหอม
ไทย ใส่ขึ้นสุดได้นะครับ
อืม
นี่เราผมมีถุงมือนะเราสามารถจับอะไรก็ได้
พามาหดน้ำผักเอ
นี่นะครับ อันนี้คือผัก
อ
ที่เราปลูกไว้ ล้างมือหน่อยว่าเปีย จะพามาดูผักเอาตัวนี้คือผัก ผัก อีตู ผักอีตูโอ้เปียก
ผักสลัด มักพริก
อันนี้มาพีกว่า
เอาพวกมักพริกเราก็ปลูกไว้จักหลุม
อันนี้มันมีคำด้วยนะครับ
10 หลุม
อันนี้มันเป็นบ้านของเขาเจ้านะครับเขามาเช่า อยู่เยอะแม่ก็ปลูก
มะเขือเทศก็ต้องออกหน่วยป๊าดตอนซ่อนอยู่พี่น้องจังนั้นมันก็ได้เป็นตำบักหุ่งแล้วตัวนี้พุ่นน่ะ
ได้ เดี๋ยวผมจะเด็ดออกมาให้กินให้ดูก่อนครับ เม็ดนึงนะ
อิหยังล่ะ
กินก่อน
มันยังบ่สุกแหม มันต้องสุกก่อนมันค่อยสิแซ่บ
เอาจะเอาออกมากินให้ดู เอาหน่อยนี่ปะ
มันกินบ่ได้มันบ่แซ่บ
ลองกินไหม
มันบ่ได้ มันต้องรอให้สุกก่อน
แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวที่สิมาซีมให้เบิ่ง
ใช่ครับ
ตอนมันสุก
ใช่
นั่นก็สิสุกแล้วน่ะน้ำมือน่ะนั่นแหละ
วันไหนมันสุกนะครับ
อย่าเฮ็ดมันเดี๋ยวมันอันจะร่วงเด้
ผมจะกินให้ดูเลยอ้ำเข้าปากให้ดู
อ้ำเลยวะ
ก็คายทิ้งนะครับ เดี๋ยวนี่
โอ้ย ดอกอีหยังอะ คืองามแท้ที่
มีเสียงเอฟเฟกต์
อ่ะ ปิดน้ำก่อน
เสียงเอฟเฟกต์คือเอฟเฟกต์แมว
เสร็จแล้ว รดน้ำผักเสร็จแล้ว ปิดน้ำก่อน
แมว เห็นแมวไหมครับ ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไหม ได้นะครับ
ปิดเลย ปิดเลย
นี่มีเอฟเฟกต์
โอ้ย
กับแมวร้อง
เหรอ
สู้กัน ว่าผู้ใหญ่บ้านชนะนะ เพราะผู้ใหญ่บ้านชนะ
โอ้ย ผักสลัดกำลังเป็นตาแซ่บ เลิกงานมาเบิ่งสวนผักก็ถอนหญ้าก่อนจักบาด
วันนี้ใครอยู่จังหวัดไหนบ้างครับ ใครอยู่จังหวัดพื้นที่เสี่ยง เข้ามาที่นี่ต้องกักตัว 14 วัน ต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับ
เอ้า ถือให้แน่
เราแนะนำ
อย่าบังกล้องเด้อ สวัสดีค่ะ พาหลานแล้วก็พาน้ามาชมสวนนำกัน เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ ย่างเด้อ ผักเต็มเลย ผัก
เลิกงานมายังบ่ได้เปลี่ยนฮอดสูทพี่น้องเอ้ย
ตากล้องก็บ่ฮู้เด้อครับ ผักอีหยัง คุณแม่ไปไสก็บ่ฮู้เด้
หมู่บ้านในชุมชน บ่แม่นเงินผู้ใด บ่แม่นเงินกรรมการ
ย่างครับ ย่าง นี่ผัก ผักเบิ่ง
โอ้ย อย่าส่ายกล้องหลาย มันตาลาย เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
เป็นบ้านข้างๆ เรามีบ้านหลังอยู่ฝั่งนั้น
บ่
ก็เคยไปดู
ฮอดนี่ล่ะ
นี่
ชมวิวว่าซั่น เอ้า
นี่ผัก ผักเต็มเลย
เนี่ย เบิ่งคะน้า เบิ่งคะน้า นี่พาพี่น้องมาเบิ่งคะน้านี่พี่
คะน้า
โอ้ย คะน้าเป็นงาม
เดี๋ยวมื้อใดสิกินแครอท
ได้สิกินบ่ เอาไปเฮ็ดราดหน้าเนาะ
เอาไปเฮ็ดราดหน้า อยู่บ้านก็มีราดหน้าอยู่เด้
บ่
กินอยู่ กินเอาซั่ว กินเอาซั่วของยาย
เลิกงานมาก็บ่มีฮอดเวลา มีซาวด์เอฟเฟกต์เป็นอันพ่อใหญ่บ้าน
นั่นซาวด์เอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งนั่นนะ พูดอันเด้
จักสิว่าอีหยังเด้ ซาวด์เอฟเฟกต์ก็เป็นพ่อใหญ่บ้าน อุ้ย
อ้าว
ดอกนี่งามเนาะพี่ เบิ่ง
ดอกอะไรกันนะ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่
ดูกันสิ สวยไหม
เออ สวยแท้
แม่ดอกอีหยังเนี่ย
ดอกกาว
ดอกที่มันเอาไปเฮ็ดกาว
บ่แม่น
คืน ดอกที่มันเอาไปเฮ็ดกาว
ตากล้องก็ได้พุ้นน่ะ โอ้ย นี่เจ้าของสวน <laughs> เจ้าของสวน
ตากล้องบ๊ายบาย
เอา
ตากล้องจบคลิปยัง
เอา จบเถอะแม่
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด เอ้ย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ บ๊ายบาย
มันห้าโมงนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย